อันไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน ไปอะไรนะ ไปวัดไหนไหน วัดไหน วัดไหนฮะ วัดหลวงปู่สวง พูดหลวงปู่สวงครับ เก่งมาก
จอดไหนอ่ะ
ก็มาพร้อมกับสายฝนเลย ดูวิดีโอนะ ปันปัน
ใหญ่
อุ้ยก็อีกคนหนึ่งไปไหน
สาธุด้วย ไหว้ไหว้ด้วย
มันไม่รู้ แม่แต่สยึงสยึงนี่ไปที่จริงมัน
ดูดูดู มันเย็นอ่ะมาวัด
เย็นเนาะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เรามาขอพร ได้บุญแน่ๆเราต้องได้กลับมาอีก <laughs> เออจะกลับมาอีก หลวงปู่ทวดไหว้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 หลวงปู่ทวด
ตั้งใจรับพรคาถาประจำปีเกิดยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมังนัตถิตัตมาโสถีภวันตุเมยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังธรรมสมังนัตถิตัตมาโสถีภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุตุรัตนังสังฆสมังนัตถิตัตมาโสถีภวันตุเมสังคตวาพุทธรัตนังโอตทังอุตมังวรังอุตังเทวม
ร้อน
เขาก็แล้วเขาก็บ่ฮู้เนาะ
ไม่อันเดียวกัน
อันนี้ของใครมาปั้นมา
เห็นไหม
เจ๊ตัวเองเนาะแต่ก็
เหนื่อยไหมพักก่อนก็ได้เย็นๆตรงนี้ นี่เหรอ
กับลูกปิงปองสามอัน เอาสามอันมา สามอันนะ สามอันนะครับ อีกสามอีกอันนึงอีกสองอันเอาอันนี้มาก่อน เอาอันนี้มาก่อน เอาอีกหนึ่งเลขสอง อุ๊ยอันนี้ก่อน เลขเอามาปัดเอามาอีกอันหนึ่ง อันนี้สาม
นี่ส่งเอง
อันนี้เลขหก สองเจ็ด
อันนี้ส่งไป
เออลงไม่ได้ เออ ลงได้ไหม ลงได้ไหม